Droprich เนี่ยก็เป็นบริษัทนะแอปช้อปปิ้งนะที่เราเปิดมาประมาณ2ปีนะเพื่อนๆเปิดมา2ปี ตอนนี้ก็มีคนโหลดแอปนะเราเนี่ยประมาณ2,300,000 คนเยอะไหม มีคนโหลดแอปทั้งหมด2,300,000 คน นะคนที่มาช่วยทำการตลาดเนี่ยก็หลักหลายแสนคน นะแอป Droprich คืออะไร นะบริษัท Droprich คืออะไรเนี่ย บริษัท Droprich เป็นบริษัท จำหน่ายอาหารเสริมนะเป็นบริษัทจำหน่ายอาหารเสริม โอเคป่ะครับ ที่มีแอปขายสินค้าเป็นของตัวเอง โอเค คือเป็นแพลตฟอร์มนะเป็นสตาร์ทอัพอะนะที่รวบรวมอาหารเสริมสุขภาพความงามตอนนี้มีประมาณสินค้าประมาณ50แบรนด์ คือเป็นบริษัทที่ขายอาหารเสริมและก็มีแอปขายสินค้าเป็นของตัวเองปกติเนี่ย เวลาที่เราจะไปทำธุรกิจถูกปะปกติเนี่ยเวลาขายของเราจะต้องไปเปิดบิลแล้วก็เอาสินค้ามาขายเองถูกไหม แต่ Droprich เนี่ย จะมีแอป นะมีแอป ขายสินค้าเป็นของตัวเองคือแอปช้อปปิ้งนะ คือสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยเป็นทำแบรนด์อาหารเสริมแล้วก็จะมีตัวแทน แล้วก็จะสอนตัวแทนขายของ โอเค แต่ทีเนี้ยขี้เกียจขายนะเขาจะบอกขี้เกียจขาย ก็เลยทำแอปขึ้นมานะทำแอปขึ้นมา แล้วก็เอาสินค้าเนี่ยมาเรียงกันไว้นะในแอป นะ ให้คนเนี่ยช้อปปิ้งเองซื้อกินเองช้อปปิ้งเองเข้าใจไหม ทีนี้ผมถามเพื่อนๆนะ ถ้าให้เลือกตอนนี้ หนึ่งไปขายสินค้า สอง มีแอปช้อปปิ้งให้ลูกค้าซื้อกินเองแล้วเงินเด้งเข้าเรา เป็นคุณคุณจะทำอะไร วิธีแรกคือเปิดบิลขายสินค้านะ โพสต์ขาย ปิดการขายเองกับอีกวิธีหนึ่ง นะเรามีแอปช้อปปิ้งให้ลูกค้าซื้อสินค้าเองแล้วเงินเด้งเข้าเรา ถ้าเป็นเราเลือกเราจะเลือกทำอะไรณปัจจุบันนี้ นะ หนึ่งคือเราไป ลงทุนสินค้าถูกปะล่ะซื้อสินค้ามาแล้วก็เอามาไว้บ้านแล้วก็มาแพ็คแล้วก็มาส่งแล้วก็มาขายแล้วไปโพสต์ ตามสื่อโซเชียลต่างๆหรืออีกวิธีหนึ่งนะ มี แอปช้อปปิ้งแล้วก็ให้ ลูกค้าเนี่ยเขาโหลดแอปมาแล้วเขาซื้อสินค้ากินเอง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเลยไม่ต้องมากรอกที่อยู่ไม่ต้องไปส่งของไปรษณีย์เขากดซื้อกินเองหรอก เป็นเราเราจะเลือกทำวิธีไหน หนึ่งหรือสอง ชอบข้อสองอยู่ถ้าชอบข้อสองก็มาถูกทางแล้วนะนี่เป็นเหตุผลที่กุมภาเนี่ยทำแอป Droprich ขึ้นมานะทำแอป Droprich ขึ้นมานะทำแอป Droprich ขึ้นมา นะ ให้ลูกค้าเนี่ยหรือว่าคนเนี่ยซื้อกินซื้อใช้เองแล้วเงินเด้งเข้าเรา นะเราไม่ต้องไปปวดกระบาลเรื่องของการขายของให้มันวุ่นวาย นะ แค่เรา แนะนำแอป นะแค่เราแนะนำแอป นะไม่ว่าจะ ให้กับคนรู้จัก เพื่อนญาติพ่อแม่พี่น้อง หรือคนในอินเทอร์เน็ตคนในเฟซคนใน TikTok ตามที่ยังไม่ได้มีแอป Droprich นะ เราแนะนำให้เขาโหลดแอป โอเค เราแนะนำให้เขาโหลดแอปนะ ฟังก่อนนะ เวลาเราแนะนำให้เขาโหลดแอปและเขาซื้อกินซื้อใช้เองเนี่ยเรามีรายได้จากเขาตลอดชีวิตเนี่ย คุณชอบไหม คุณชอบไหม ยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆสมมติว่าแม่เนี่ยเราแนะนำให้แม่โหลดแอปกับเราเนี่ย แม่ซื้อกิน ในแอปไปตลอดชีวิตเนี่ย เราได้ตังค์ไปตลอดชีวิตนะ ทุกๆครั้งที่ซื้อนะ อันเนี้ย เราชอบไหม นะอันนี้ถามนะ ชอบหรือเปล่าหน้าที่คนที่อยากจะมีรายได้ถูกปะ เราเนี่ยมีหน้าที่แค่ นะ แนะนำแอปเฉยๆนะ ใครที่โหลดแอปกับเรา ใครที่โหลดแอปกับเรา แล้วโหลดกับทีมของเราเนี่ยเราจะมีรายได้จากเขาเนี่ยไปตลอดชีวิต เงินจะเด้งเข้ามาทุกที่ทุกทางในวันที่เขาซื้อนะ ชอบไม่ชอบ